ผัดคะน้า ผัดคะน้า นี่ครับ ผัดคะน้านะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ตามด้วยพริกกระเทียมนะครับ ใส่กระเทียมลงไปผัดเล็กน้อยนะครับ ให้มันหอม ตามด้วยหมูนะครับ ใส่หมูลงไปผัด ต่อไปใส่ซอสฝาเขียวครับ ผัดคะน้า ผัดคะน้า ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสนะครับ ลงไปผัดทีเดียวเลย มะเขือเทศครับ พริกชี้ฟ้าครับ ซอยเป็นชิ้นนะครับ แล้วก็ผัดครับ ผัด สีสันน่ากินนะครับ ไปใส่คะน้าครับ คะน้าลงไปผัด คะน้าลงไปแล้วผัดต่อครับ ผัดต่อ ผัดให้คะน้าสุกครับ คะน้าสุกก็ใช้ได้แล้วครับ เราผัดไปสักแป๊บนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ ก่อน ไปใส่น้ำมันหอยนะครับ ใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับ แล้วก็ผัดต่อนะครับ ต่อไปเติมผงชูรสนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่ไป แล้วก็ผัดต่อครับ ได้ที่แล้ว เสร็จแล้วครับ จะเสร็จแล้ว ผัดไปเรื่อยๆ เอาละครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดแก๊สเลยครับ นี่นะครับ ผัดคะน้า ผัดคะน้าฮ่องเต้ครับ เรียบร้อย